ของแท้พี่น้อง เบิ่ง มาแล้วมีอาการ
มาแล้ว
มาอีกแล้วแต้มหนึ่ง
แต้มสวยงามเนาะ
เบิ่งไว้ อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ กูมึงอ่ะ โอ้ย
ตกใจหาว่าแต่งู
โอ้ย กูก็ตกใจพร้อมกูเนาะ ห่าเอ้ย เฮ็ดให้กูตกใจนำ
ห่าเอ้ย
โอ้ย
จะมาถึง เอาคนหัว
อ้าย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง ตกใจนำกันเนาะ หลอกเนาะ ตั๋วเฮาเนาะ โอ้ย เอา
ใส่ยาวตัวนี้
งามงามงาม หมานหมาน
อยู่ไทยบ่
ไปนี่
เก็บแต้มเนาะ แต้มเท่าไหร่บ่
สาม สี่ สี่แล้ว สี่แล้ว ใส่เบ็ดประมาณ 3 โล
ประมาณ
เอาไป อีก
ต่อไป
ตกกระจายเนาะ
มีอาการ
มีอาการนี่ ดึงไง
อยู่ อยู่
อยู่ อยู่ อยู่อีกแล้ว เอ้ย มาแล้วพี่น้อง โอ้ย แต้มห้า ใส่งามเลย กินสองหลังติดเลย เอา
เก็บไปเลย
จับหางมัน
มันจะถ่ายแน่นอน มันจัง อุ้ย บึบึ
มันก็ฮู้ได้บ่ เฮาเอาเข้าถุง
นะ อุ้ย เยี่ยวใส่กูอีกไป
เยี่ยว อะไรเยี่ยวแล้วเด้อ อะไรปวดเยี่ยวจนเยี่ยวแตกเลย มาตัด
ระเบิดกันระเบิด
โอ้ เฮ็ดให้แต่เฮาตื่นเนาะ เอา
ไป
เอา ไป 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 อีก สองหลังติดเดี๋ยวพี่น้อง มาเบิ่งอีกเบิ่ง มีไหม บ่มีเลย เบิดแล้วบ่ ฮะ ไป ลุย ลุย เพื่อจะได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งบุป่าบุหลงไป เพื่อจะได้แต่ละโต ไป เดี๋ยวนายพรานเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เออ บ่วะ เบิดแล้วบ่เนี่ย คืนนี้แม่นบ่
เออ ตะบอด
อ๋อ
ดูนะ เบิดแล้วบ่ มีอาการพี่น้อง เฮ้ย อยู่บ่อยู่ เสือกตึงอยู่เด้ โอ้ ตัวเก่าอยู่ โอ้ มา
เฮ้ย มันตัว
คือมีอาการนี่อยู่นี่ ตึงอยู่เลย อยู่นะ คิดว่ามันมีอาการ มีอาการเว้ย ถึก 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 จากประสบการณ์ ถึกยังบ่ฮู้ละ อยู่บ่อยู่บ่รู้ อยู่บ่อยู่บ่รู้ โอ้ บ่อยู่เว้ย
พออีกแล้ว
ส่วนหอยพัน อยู่ ปลาไหลหน่อย เป็นหยา
เอา ลองเบิ่ง ถืกบ่
ถืกแล้วนี่ ตึง ตึง ส่องเบิ่ง
แม่นบ่
ตัวอีกบ่เนาะ
เอา
ตัวแล้วครับ ตัวนี้ จากประสบการณ์
ลองเบิ่ง เอามาโชว์เบิ่ง
อยู่ อยู่ จากประสบการณ์
ของแท้
อยู่บ่เนาะ
อยู่บ่
โอ้ อยู่ อยู่
อยู่ อยู่
โอ้ ใหญ่อยู่ สวยงามเว้ย
เอา เป็นโต เป็นโต
โอ้ย เกือบหลุด
ฮะ
ติดหน่อยหนึ่ง
เออ เกือบบ่ได้กินอ่ะ
<laughs> นี่คนมันสิมาสิได้ โอ้ย นี่ สวยงามๆ เด้อ แต้มสองมาแล้ว มัน รอบเดียวเก็บครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่จักชั่วโมงเดียวพอ มีอาการอยู่นี่ มีบ่ มีบ่
อยู่บ่ อยู่ เอา ลองเบิ่งอีก
นี่ปลาไหลเกิดน้ำมันนิ่งเลยเด้ โอ้โห จากประสบการณ์
เอา เอามาโซ่เบิ่ง ตายแล้วบ่ ยังตายแล้วบ่ มือเข้าไป ดึงไปไกลแท้
นี่แหละ เดี๋ยว
ออกมาเบิ่ง โตออกมาเบิ่ง
โอ้ หลุดอีก
เอ้ย พันดุงๆ มีแต่หญ้า <laughs> มีแต่หญ้า หลุดไปอีกแล้ว
ขาดปาก
เรียบร้อย ไม่หลุดวะ เนาะ
ตัวน้อย ตัวน้อยแล้ว หมดแล้วบ่
หมดแล้วบ่ ฮะ นี่เด้หลังหนึ่ง หลังนี้บ่อยู่เว้ยหลังนี้
ดึงบ่
บ่ ปิดก่อนบ่ ฮะ
ครับ นี่ก็มาสรุปผลงานเฮานะครับ พอได้ต้มอยู่นี่ เฮาไปใส่ตอน 11 โมง เฮาไปเลิกงานออกกะไป เฮาก็ไปใส่เลยครับ นี่ก็รอบเดียวเราก็ยามมาเลย มาถึงรถติดนะครับ ผลงานก็ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 18 ตัวครับ ปลาไหล ได้ปลาหมอปลาช่อนนำ ได้กิน เฮ้ย ปลาหมอ เออ นี่ ปลาหมอก็ได้ ปลาได้ย่างอยู่ ผลงานปลาไหล ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง ครับ อีสานบ้านโคก ก็จะตามเบิ่งครับ เดี๋ยว นี่ต้มใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ เอ้ย ยอด ตามเบิ่งครับ นี่ โอเคเนาะ